อ่ะโอเคนะคะทุกคนก็ก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมในส่วนของคลิปการสรุปอัปเดตของทาง Map Anime Simulator X กันเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดกันก่อนเลยนั่นเองนะซึ่งเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดของทาง map เลยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทาง map Anime Simulator X เนี่ยเขาได้มีอัปเดตอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการแจกโค้ดกันก่อน มาดูของรางวัลนะคะว่าจะเป็นอะไรนั่นเอง ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการใส่โค้ดของทางแบบนี้นะคะ ก็ให้กดตรงกระเป๋าทางด้านล่างแล้วจะมีรูปนกทวิตเตอร์ตรงนี้เลยเนาะให้ทำการสวมใส่ตรงนี้แล้วก็สามารถไปดูโค้ดเพิ่มเติมได้ที่ทาง Twitter @animespark_ ได้เลยอ่ะโอเคสำหรับในส่วนของโค้ดที่เราจะมาทำการแจกเลยเนี่ยก็คือโค้ดนี้เลยนั่นเองนะคะ 5K likes นั่นเองต้องใส่ตามนี้ต้องเป็นตัวอักษรเท่านี้เป๊ะๆเลยนะคะคุณผู้ชม เขาบอกว่าจะได้รับในส่วนของ Exclusive In-Game Reward นั่นเองเป็นของที่เป็นระดับ Exclusive เลยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรนั่นเองเนาะ อ่ะ กดสวมใส่ได้มาเป็น 1,000 เยนนั่นเองก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะคะเพราะว่าไข่ในส่วนของฟองแรกเลยเนี่ยก็แต่อยู่ที่ 99 เยนแล้วนั่นเองไข่ฟองนี้ 1,500 ก็เก็บแค่อีก 500 ก็สุ่มได้เลย ผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยจะได้ฟาร์มง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคก็อันนี้โค้ดก็จะมีแค่โค้ดเดียวเท่านั้นค่ะของทาง Map Anime Simulator X กันนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทาง Map Anime Simulator X เขาได้มีอัปเดตอะไรที่เพิ่มเข้ามา แล้วจะน่าสนใจขนาดไหนนั่นเอง แต่ก่อนอื่นช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะทุกคน เออ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาทาง Discord ของทางเราด้วยทำการทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ชุมชนเนาะ แล้วก็ตรงใต้คลิปก็มีเช่นกันนั่นเองก็อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมไปแนะนำตัวด้วยเพื่อได้รับยศสุด epic นะคะทุกคน โอเค เราก็เข้าไปชมในส่วนของคลิปการสรุปอัปเดตกันได้เลย
สวัสดีนะฮะ
โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Simulator X กันนั่นเอง เออเฮ้อแล้วจะหายไปหลายวันเลยของทางแบบนี้เลยนั่นเองนะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอัปเดตนั่นเอง ในส่วนของทางแบบ Anime Simulator X เขาได้มีการเพิ่ม ในส่วนของด่านใหม่เข้ามาแล้วก็เป็นตัวละครจากอนิเมะใหม่เข้ามานั่นเองสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอนิเมะที่เราเนี่ยแบบว่าดูนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเรื่องที่สุดยอดมากเลยนะสำหรับเรื่องนี้ก็คือโจโจนั่นเอง <laughs> เออโจโจนั่นเองนะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไข่ฟองนี้ยังล็อกอยู่ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปทำการปลดล็อกด่านก่อนนั่นเอง ส่วนประตูวาร์ปตรงนี้เนี่ยเหมือนเขายังล็อกอยู่นั่นเองนะยังไปไม่ได้เนาะตรงนี้ โอเค มาเดี๋ยวเราจะพาไปตรงโซนใหม่เลยนั่นเอง ซึ่งโซนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตรงโซนฟรีจิตนั่นเองเนาะตรงนี้แต่เราไปตรงคริสตัลกันเพราะเรายังไม่ได้ปลดล็อกตรงนี้เลยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหน้าต่างตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ อย่างตรงรูปเยนกับรูป diamond ตรงนี้นะเขาก็ยังเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าพวกรูปกระเป๋าหรือว่าตรงทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป อย่างเช่นลูกกระเป๋าตรงหน้าต่างตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนั่นเองจะมีที่ปุ่มกด Equip Base Delete แล้วก็ Craft เปลี่ยนสีอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับระบบ Craft เนี่ยยังเป็น Craft ที่เราจะต้องเลือกตัวอยู่เหมือนเดิมยังไม่มี Craft ทั้งหมด Craft All อะไรอย่างนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่เห็นเลยแล้วก็ตรงโซน shop เนี่ยก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลย ตรงโซนกระเป๋าก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะตรงตั้งค่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มีการอัพเพิ่มเติมนั่นเองก็ max อยู่ที่เท่าเดิมเลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ hoverboard เนาะราคา 249 Robux ส่วนประตูวาร์ปก็บอกแล้วนะคะว่าต้องใช้ diamond ปลดล็อกเนาะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้เลย โอเค แต่ว่า main หลักของเราก็คือการไปปลดล็อกด่านใหม่แล้วก็สุ่มไข่ใหม่นั่นเองสำหรับด่านใหม่ด่านโจโจ้เนี่ยจะต้องใช้เงินเยนอยู่ที่ 250 ล้านเยนนั่นเองนะคุณผู้ชมในการปลดล็อกนั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ถึง 2.92 billion เลยนะคะโอเค น่าจะปลดล็อกแบบสบายๆอยู่ ทำการปลดล็อกเลย โอเคค่ะเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนใหม่นั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูตรงโซนเหรียญนิดนึง อันนี้จะเป็นราคาเหรียญที่ถูกที่สุดอยู่ที่ 18,000 นะคะคุณผู้ชม โอเค ต่อมาก็น่าจะเป็นอันนี้ 51,000 โอเค ได้มา 25,000 ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ รองลงมาก็เหมือนจะเป็นเหรียญอันนี้เลยเนาะ 1.5M น่าจะตีทีเดียวอยู่ โอเค ตีแบบว่าแป๊บเดียวอยู่ แล้วก็ตรงโซนนี้เนี่ย 3.37M หรอ โอเค น่าจะเป็นอันนี้ต่อนะคะผม อันนี้เราจะให้ดูข้อมูลรายละเอียดของเหรียญนะคะ ว่าตามแต่ละเหรียญเนี่ยจะต้องใช้ damage เท่าไหร่ในการที่มันจะพังนั่นเองนะคุณผู้ชม ในตรงนี้ซิ 6.25M ก็ใครที่มีตัวละครที่มันเป็นดีๆแล้วเนี่ยก็น่าจะตีตรงโซนนี้ได้ง่ายอยู่นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็ตีได้สบายๆอยู่ อันนี้ได้เงินเท่าไหร่เอ่ย ไหนดูซิได้เงินเยอะหรือเปล่า ในส่วนของตรงนี้เนาะ โอเค ตีไปเลย 1.38M ตามด้วยโซนกองเหรียญตรงนี้ 6.25M damage นะคะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็รองลงมาสุดท้ายนั่นก็น่าจะเป็นหีบสมบัตินั่นเอง เดี๋ยวดูซิหีบสมบัติ 13.87M เลยนะ อันนี้ขนาดแค่กล่องเล็กนะคุณผู้ชม มันน่าจะมีกล่องใหญ่ด้วยแน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวเราตีไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าตีกล่องสมบัติไปด้วยเนี่ย มันจะนานนั่นเองเนาะ นี่ตัวอย่างนี้เลย เนี่ยมันจะนานนะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มไข่กันเลยดีกว่าเนาะ เราจะมาดูกันค่ะว่าตรงที่สุ่มไข่เนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้างนั่นเองจากเรื่องโจโจ้นั่นเองเนาะ เรียบร้อยค่ะ 3.12M ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรากลับไปตรงที่จุด spawn ก่อนละกัน ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ พวก map อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถือว่าสวยงาม สวยงามกว่าเดิมอะส่วนตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าขออนุญาตลงไปสำรวจนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นกำแพงที่แบบทะลุหรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่การตกแต่งหรือเปล่าใช่ไหม ตกแต่งจริงด้วย โอเค บอกเลยนะคะว่าตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะแบบนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มไข่กันเลยดีกว่าเนาะคุณผู้ชมว่าในส่วนของไข่โจโจ้เนี่ยจะต้องใช้เงินเยนสุ่มเนี่ยเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวละครในตู้เนี่ยจะมีตัวอะไรบ้าง โอเคนะคะ ตอนนี้คือตัวที่สูงสุดจะเป็นของจากเรื่อง Hunter x Hunter เนาะ โอเค ไข่ฟองนี้ก็จะ ราคา 500,000 500,000K นะคะ 500,000K เงินเยน ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเค มีตัวอันนี้จากเป็น Stand ของโจลีนั่นเองนะคะคุณผู้ชมชื่อ Stone Free เนาะ แล้วก็ Uncommon เนี่ยจะเป็น Magician Red ของอับดุล Star Platinum เป็นระดับ rare นะคะของโจฮาโร่นะคะ ส่วนตัวนี้ 0.008% เนี่ย รูปร่างลักษณะเนี่ยมันคล้ายๆกับ Silver Charlotte Requiem เลยนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าเนาะ แต่เราจะต้องมาทำการสุ่มกันเลยนั่นเอง โอเค ขออนุญาตเปิดแบบอันนี้ได้หรือเปล่า เราต้องมี game pass จริงด้วยนะ โอเค เปิดแบบ auto ไปก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูซิฟองแรกเราได้เป็น โบดรีนะคะของโจลีน โอเค Stone Free โอเค สุ่มกันยาวๆค่ะจังหวะนี้ เราจะมาดูด้วยว่าเราจะมีดวงหรือเปล่านะ เพราะว่าโอกาสที่มันได้เนี่ยก็ถือว่ายากอยู่พอสมควรนะตู้นี้ อือหือ โจลีน แบบว่า5ตัวแน่ๆเลย 5ตัวจริงๆด้วยครับผม <laughs> บอกเลยค่ะว่าตรงนี้เนี่ยคือน่าจะสุ่มนานอยู่พอสมควร โอเค Magician Red มาแล้วหนึ่ง โอเค อยากรู้เหมือนกันค่ะว่า damage ของ Stand ในแต่ละตัวเนี่ยมันจะเท่าไหร่ มันจะเยอะกว่าในส่วนของตู้ Hunter x Hunter มากเท่าไหร่นั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำการตัดไปตอนที่เราเนี่ยได้ทำการสุ่มไข่ไปเยอะแล้วนะคะคุณผู้ชม เราจะมาดูกันค่ะว่าเราเนี่ยจะมี damage เท่าไหร่เนาะ ถ้าเราเนี่ยนำในส่วนของไอ้เจ้า Stand พวกนี้เนี่ยมาลงแทนที่ Hunter x Hunter นั่นเอง อ่ะโอเคนะทุกคนก็ได้ทำการสุ่มในส่วนของตู้โจโจ้ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการดูข้อมูลกันนะคะว่าข้อมูลนี้เนี่ยจะแตกต่างจากไอ้เจ้าตู้ Hunter x Hunter ยังไงนั่นเองดูว่า damage เนี่ยจะเยอะขนาดไหนเชียวนั่นเองเนาะ โอเค อันนี้ก็ทำการสุ่มมาครบทุกตัวแล้วนะคะไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ในส่วนของ rate เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเหมือนกันเลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม Common 81% Uncommon 17% Rare 1.5% แล้วก็ Secret เนี่ย 0.008% นั่นเอง ซึ่งก็พอๆกับอันนี้เลยคือเท่ากันเดะเลยนะคะอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดในส่วนของตัวนี้ให้ดูเนาะ นี่เราทำการเปิดให้ดูเลย ก็จะเป็นในส่วนของไอ้เจ้าตัวละครทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ถ้าเป็นในส่วนของตู้ Hunter x Hunter เนี่ยระดับ Common Level 1 จะอยู่ที่ 3,398 นั่นเองนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่เป็นระดับ Common ของตู้โจโจ้เนี่ยก็คือ Stone Free 6,459 นั่นเอง ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ระดับต่อไปเป็นระดับ rare นั่นเองก็คือคุราปิก้าเลเวล1 4,324 ของตู้ Hunter x Hunter เนาะ แล้วก็ในส่วนของตู้โจโจ้จะเป็น Magician Red 7,149 นั่นเอง ต่อมาในส่วนของตู้ที่เป็นระดับ rare ใช่ไหมเมื่อกี้น่าจะเป็น Uncommon เนาะ ระดับ rare เนี่ยจะเป็นคิรัวนั่นเอง คิรัวระดับ rare เนี่ยอยู่ไหนเอ่ย เลเวล1จะอยู่ที่ 6,750 นะคะ ระดับแรกของตู้โจโจ้จะเป็น Star Platinum เลเวล1 8,700 8,479 แล้วก็สุดท้ายจะเป็นระดับ Secret นั่นเอง ซึ่งเป็นกรนะคะ เลเวลกรเนี่ย เลเวล1เนี่ยจะอยู่ที่ 7,333 นั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของตัวที่เป็นตัวลับจากตู้โจโจ้อยู่ที่ 10,000 เลยนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม ตัวที่เป็นระดับเลเวล1ตัว Secret ก็คือไอ้เจ้า Silver Charlotte Requiem นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการหยิบสวมใส่ให้ดูเลย ขออนุญาตเอาตัวพวกนี้ออกไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค เอาออกให้หมด เอาออกให้หมด เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราหยิบ Stone Free มาก่อนละกันนะฮะ Stone Free ไหนขอดูหน้าตา Stone Free หน่อย น่าจะเป็นของ Stone Free ของโจลีนะคะ คุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ เป็นระดับ Common นั่นเอง เดี๋ยวเราเนี่ยไปถือว่าไปดูในส่วนของ skill ต่างๆของพวกนางด้วยนั่นเองค่ะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปตรงโซน ที่แบบตีง่ายๆก่อนละกันนะคะ อย่างเช่น City ก่อนละกันเนาะ น่าจะได้แหละ เพราะว่า damage ของมันก็ 6,000 แล้วนะ โอเค ไหนดูซิ อันนี้จะปล่อย skill ได้หรือเปล่า อือหือ อือหือ จะได้ปล่อย skill ก่อนไหมเนี่ย โอเค โอเค ต้องไปไกลกว่านี้นะคะ ไม่ไหว เพราะว่ามันตีเร็วมาก ไอซ์ละกัน โอเค เดี๋ยวเราให้ตีหีบอันนี้ไปเนาะ ในส่วนของ Stone Free Level 1 นะคะ บอกไปแล้วนะ damage 6,000 กว่าเลย ทุกคนเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้มันปล่อย skill แล้วนะคุณผู้ชม Stone Free เมื่อกี้เหมือนทำการต่อยรัวๆเลยนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึง ต่อย จะปล่อยหรือยัง skill โอเคนะ ต่อยกันเรื่อยๆ โอเคนะจะต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยนะคะคุณผู้ชมกว่า Stone Free จะปล่อยอีกรอบนึง โอเค ต่อยไป เมื่อไหร่จะตอบ เมื่ <laughs> อไหร่จะปล่อย skill เนี่ย ปล่อยสิ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill Stone Free นะคะ ต่อมาจะเป็น Magician Red นั่นเองระดับ Uncommon นั่นเองนะคุณผู้ชมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เลยนะคะ เท่มาก โอเค ตีเลยไหนขอดู skill หน่อย ต่อยไปรัวๆในส่วนของ Magician Red จะมีออร่าไฟรอบๆตัวด้วยนะคะ โอเค ไหนดูซิว่า skill ของ Magician Red จะเป็นยังไงนั่นเอง นี่แน่ปล่อยลูกไฟออกไปนะคะ ในส่วนของ skill Magician Red โอเค ต่อมาจะเป็น Star Platinum นั่นเอง นี่เลเวล1 8,479 นะคะโชว์พลังหน่อย Star Platinum ต่อยไปครับผม โอเค ไหนดูซิ skill ของ Star Platinum จะเป็นยังไงนะคะ ไหนดูซิ นี่ นี่ โอเค รูปแบบการโจมตีคล้ายๆกับ Stone Free เลยของโจลีน แล้วก็สุดท้ายในส่วนของตัวที่เป็น Secret ของตู้โจโจ้ก็คือ Silver Chariot Requiem บอกเลยนะคะว่าโคตรเท่ ดูดิ ดำล้วนเลยอะคุณผู้ชม โอเค ไหนขอดูในส่วนของตัวแกหน่อยซิว่าปล่อยพลังยังไงนะ Silver Chariot Requiem โอเค ไหนดู โอเค ต่อยไปเรื่อยๆเลย ชึบ โอเค รูปแบบการโจมตีก็คล้ายๆกับ Stone Free กับ Star Platinum เลยนะคะ ที่แตกต่างก็จะเป็นในส่วนของ skill เจ้า Magician Red อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการถือโอกาสทำการ craft เลยละกันนะคะ ในส่วนของตัวที่มาจากตู้Hunter x Hunter ก็ไม่น่าได้ใช้แล้ว ก็ทำการ delete ไปเลยละกันนะคะ นี่ โอ้แอปเซดามกันได้ทำการ craft มาก็เลเวลเยอะอยู่พอสมควร โอเค อ่ะ ลบให้หมด ลบให้หมด ลบเรียบร้อย คราวนี้ก็จะมีแต่ในส่วนของตัวที่มาจากโจโจ้เท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวทำการรีบ craft ก่อนละกันเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยนะคะ ว่าตามแต่ละเลเวลเนี่ย ตัวไหนเนี่ย damage มันจะแรงขนาดไหนเชียวอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวทำการ craft ดูซิMagician Red 177 โอเค ทำการ craft ไปเลยนะครับผม craft ไปเรื่อยๆ โอเค มีเท่าไหร่ craft ให้หมดเลยนะครับ โอเค ในส่วนของ Stone Free เนี่ย เลเวล2 จะ damage อยู่ที่ 12,918 เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูเลเวล3กันเลยนะว่า Stone Free เนี่ย เลเวล3จะเท่าไหร่ Stone Free เลเวล3 เลเวล3เนี่ย damage จะอยู่ที่ 19,377 นะคะคุณผู้ชม เยอะมากนะคะ ถ้าไปเล่นไป โอเค แล้วก็ในส่วนของ Magician Red เนี่ย เลเวล2 damage จะอยู่ที่ 14,298 นั่นเอง โอเค ไหนดูซิทำเป็นอันนี้ได้หรือยัง ทำเป็นเลเวล3ไม่ได้นะคะ ตัวไม่พอ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าให้ทุกคนได้เห็นก่อนละกันนะว่า มันเท่าไหร่นั่นเอง โอเค ไหนดูซิ ไหนดูซิ เราสามารถทำการ craft ตัวไหนได้อีก ชึบชึบ craft ได้ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค ก็แอบเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ให้ดูในส่วนของ Stone Free Level 4 กับ Magician Red Level 3 แต่ก็บอกเลยนะคะว่าเยอะกว่าตู้ Hunter x Hunter แน่นอน โอเค ก็คลิปสรุปอัปเดตขอทิ้งไว้ประมาณนี้ละกัน ก็สามารถมาเล่นกันต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับแบบนี้ โอเค ใครที่ชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม